ตัวนี้ก็บ่ไปนำกัน แต่ที่เอาไปนำกันเบิดนะ เอาไปทิ้งมาแล้วก็ เอาไปทิ้งซะตัวนี้นะ
เสียบไหม
โอ้ย ปีหน้าอย่าลืมเด้อ อบต. เป็ดเด้อ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ การเมืองไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูที่ถาวร แต่ประเพณีหมอเหยา มีแต่มิตรแท้และมีพี่น้องที่ถาวร ฉะนั้นในงานนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญว่าที่นายกอ๊อกนะครับ อะไรกับเลขา เพิ่นออกมาฟ้อนจักหน่อยนะครับเนาะ มาเต้นจักหน่อย ฮะ เชิญ เชิญนะครับ ท่านว่าที่นายกอ๊อกนะครับ ท่านรองนายกนะครับ รองนายกชัด ปุ่มเป้านะครับ ออกมา อันนี้บ่มี มีแต่ถาวรตัวนี้นะ เป็นถาวรนะตัวนี้ ถาวร ประเพณีอันดีงามนี่ เชิญแล้วครับ กราบเรียนเชิญครับ ท่านว่าที่นายกกับท่านให้เกียรตินิดนึงนะครับ โอ้ ประเพณีอันดีงามเนาะ